ผม
โอ้โห
สาย 4 ปี 5 ปีแล้วมันไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้โหเนี่ยเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วที่หนูมาเอาข้าวให้เขากินเนี่ยมาเจอไอ้ตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็มี
หนูกำลังจะหาคนช่วยรักษาอยู่ไม่รู้ว่าจะมีคนช่วยไหมอ่ะเดี๋ยวพยายามดูจะลองพยายามดูค่ะ
ผมอยากจะแค่เอาไปแต่ไว้เนี่ยรถมันเยอะ
โอ้โหหนูจะเอาไปไว้ไหนล่ะคุณพี่
ก็อย่างเงี้ยเอาไปวัดเขาก็ลำบากเอาไปไหนก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวหนูจะมาช่วยเอาข้าวน้ำให้กิน
มันไม่อย่างนั้นเลยมันกัดเขา ผมก็ซวยอีก
โอ้แล้วจะให้เอาไปไหน
ผมไปกรมสารบอกให้เขาเอาเนี่ย เอามายิงยาสลบจะได้ฉีดยาทำคุมทำมันซะเขาบอกว่าไม่ได้
ทำไมล่ะ
มันบอกว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอะไร
ผมก็ยังงงอยู่
เหรอ
เขาบอกว่า
โอ้กี่ตัวทั้งหมดกี่ตัวน่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ฮะ18แล้วชิบหายแล้วกู
18 วะ นี่แหละดูนี่แหละเอา
โอ้โหตายเลย
ดูนมเนี่ยวันละ4 กล่อง4 กล่องผมให้มันกินน่ะ
โอ้โหตาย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 
แม่มันเอานมไหนมาน่ะไม่มีนม
เดี๋ยวมันก็ออกถนน
ก็เนี่ย
โอ
นมวันละ 4 กล่อง4
้
กล่อง
ชิบหายแล้ว
ก็บอกเลยถึงเป็นอย่างนี้ตายผมไม่เหลือหรอก
ตอนนั้นฉันเอาหอบหมาไอ้หมายายนิดไป ฉันหอบหมายายนิดไป19ตัว
มันไม่ใช่ว่า
พอโตหน่อยโอ้โหออกไปล่าไก่เขาฉันเกือบตาย
เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราไม่นั่นมันนะ เราก็สงสาร
แล้วนี่แล้วพี่จับดูว่ากี่ตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวน่ะ
แต่ความ ยังไม่ได้จับเลย เพราะมัน
หายแล้วกู
วิ่งเข้าในหลืบเลย
โห
เนี่ยเพิ่งเอานมให้มันกินได้